กำลังออกเดินทางค่ะ
Hello เดี๋ยวจะเปิดเพลง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ นายายอามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเรานัดวันนี้จริงๆที่จุดประสงค์ที่มาก็คือเราจะไป งานแต่งงานนะคะ ของเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะซึ่ง
ใช่
เขาอยู่เป็นเด็กจันทบุรี
ใช่แล้วค่ะอยู่อำเภอนายอามนะคะ
เราไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ ที่เราจะได้ไปเจอเพื่อนเราในชุดเจ้าสาว แต่ว่าเราตื่นเต้นที่เราจะได้เจอเจ้าบ่าว
ใช่เพราะว่าจะบอกว่า
เอ
เชื่อไหมว่าไม่เคยเห็น
อ เออ ใช่
ออ่า
เจ้าบ่าวเลย
อนาคต สามีเพื่อนเลยต้องบอกงี้
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นจริงๆค่ะ
เออ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอ
สาม
อนาคตสามีเพื่อน
เออ นี่ตื่นเต้นมากกว่าเจอเจ้าสาวอีกนะจริงๆใช่
เออ ถูกต้อง ไอ้เจ้าสาวเนี่ยไม่อยากเจอเลยจริงๆจริงๆบอกจากใจเลย
ที่มาเนี่ยคือมาอยากเจอเจ้าบ่าว
ถูกต้องค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเรา แวะปั๊มหน้าก่อนพี่ลุงเขาชวนกินข้าว ก็เดี๋ยวพี่แวะปั๊มหน้าไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือระยองก่อน เห็นพี่ลุงบอกว่าจะมีสูตรว่ามีอะไรนะ เครื่องเทศใช่ไหม
มันเป็นใช่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่
อ่า
ที่แบบมันเหมือนกับใส่เครื่องเทศเยอะ
อ๋อ
เนาะหมายถึงไม่เชิงเครื่องเทศหรอกเขาจะมีวิธีทำของเขาเป็นสูตรของเขาอะค่ะอย่างเป็นพวกไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเงี้ยมันก็จะไม่ใช่น้ำตกที่เรากินทั่วไปอะแต่ว่า texture ที่กินเข้าไปรสชาติที่กินเข้าไปมันเหมือนเขาใส่เครื่องเทศอะ
เออ อ่า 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 อืม อ๋อ
เออผสมผสานมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึงอะ
ต้องลองต้องลองนิดนึง
เออใช
ก็คือเพ่ราะพี่เนี่ยไม่ค่อยได้มาทานก๋วยเตี๋ยวแถวระยองเท่าไหร่
แต่มันก็มีเยอะนะมีก๋วยเตี๋ยวมีเอ่อข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง
อืม อ่ามีขนมจีน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำมีหมดขนมจีนน้ำยาปูแกงเขียวหวงเขียวหวาน
อ่า เออ
มีหมดค่ะใช่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวถึงปั๊มแล้วเดี๋ยวจะ พาไปทานแล้วเดี๋ยวรีวิวนิดๆหน่อยๆให้ดู
ใช่ค่ะ
ว่าอาหารรสชาติเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะคะคลิปแรกก็เป็นคลิป กินขนม กินข้าวในปั๊มไปก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยแล้วหลังจากที่ทานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปบ้านเจ้าสาวที่นายายอาม ยังยังเขาไม่ยังไม่มีงานวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยว
แต่เราจะเข้าไปแวะเวียนทักทาย่ไป
อ่ะเราเข้าไปก่อนใช
say hello เพื่อน หน่อยไม่เจอนานแล้วเพื่อนสนิทกันนี่แหละแต่ถามว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็ไม่ได้เจอเพื่อนเลยเนาะใช่ป่าวะใช่ปะ
say hello ก่อนใช่ ใช่ ใช่ อ่า ไม่เจอเลย
เออไม่เจอเลย
ก็เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนั้นเดี๋ยวมีเวลาพวกพี่ก็จะเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองจันทร์
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะเก็บคลิปมาให้ดู
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในเมืองจันทร์แล้วค่ะ
นี่เด็กจันทร์เด็กจันทร์เด็กจันทร์จะเป็นไกด์เป็นไกด์นะคะ
เด็กจันเด็กจัน
ว่าเขาจะพาพี่นิดไปเที่ยวไหน
ไกด์จะได้เรื่องไหม รู้เรื่องอ่ะ
โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ เจอกันค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
วันนี้เที่ยวไกลนะเนี่ยวันนี้
ใช่ วันนี้เราเดินทางไปจันทบุรีค่ะเรามีเทปพิเศษที่เราจะไปงานวัน แต่งงานของเพื่อนสนิท อามาแล้ว
มาแล้ว
นี่อะไรเนี่ย ขนมจีนน้ำยาปูนะคะของพี่นิดจะหมอดูพี่นิดกินดิข้าวขาหมู
น้ำยาปู ข้าวขาหมู
โอ้โห
ข้าวขาหมูอะไรข้าวหมูกรอบ
นี่ มึงกินเผื่อมื้อเย็นเลยเหรอวะมึงใจเย็นๆนะเพราะว่าเราไปเมืองจันทร์เนี่ย
ฮะ ไม่เราต้องกินอาหารครบห้าหมู่ไงฮะ
เราไปเมืองจันทร์เนี่ยนะ กูจะพามึงไปเที่ยวเมืองจันทร์
อ่า
เออแผนไว้เยอะมาก
แต่เราผ่านระยองไง
เออทริปทริปเนี้ยเราจะแบบว่าทำเยอะมากเราจะทำหลายๆที่
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกตัวปิ๊กอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งออกตัว
เฮ้ยเราต้องบอกไว้ก่อนเราต้องเชื้อเชิญไว้ก่อนเออ
เออ เอ้ยสถานีแรกเออพี่ลุงเขาแนะนำมาให้มากินร้านนี้เลยกุดร้านอะไรนะ
ใช่ มันอยู่ในปั๊มเชลค่ะ
อ่า
ใช่เลยระยองมานิดนึงเนาะ
เมนูเขาเยอะนะ
ใช่ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยที่ขึ้นเอ่อมันชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือระยองต้นตำรับนะคะ ที่นี่จะมีมีเมนูเยอะเยอะมากอะค่ะข้าวหมูกรอบหมูแดงของพี่ลุงมา
อ๋อ มาแล้ว ของพี่ลุงกินอะไร
ของพี่ลุงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าของพี่นิดนะตะแทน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 แท
มึงกินหรือมึงอะไรเนี่ยนิดนิดมึงกินเผื่อมื้อเย็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
นแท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  น เราต้องกินค่ะเพราะว่า
มึงใช้กับพลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรูอ
มันเป็นเมน เฮ้ยมันต้องกินดิของกินเราก็ต้องกินดิ
ใช่
เดี๋ยวเราไปแพนหน้าร้านให้เพื่อนๆดูจะได้รู้ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยต้องลองมาแวะทานก่อนเดี๋ยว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 พี่ต้องขอเทสก่อนว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ จะมาเป็นแบบนี้ มันจะไม่ได้เป็นหั่นพริกมันเพราะว่าเขาจะมีพริกมาให้ในในจานอยู่แล้วพริกเขาจะมาในจานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเทสให้ดู ข้าวหมูก่อน แล้วก็ใส่พริก หมูกรอบอ่ะ น้ำราดอ่ะเหมือนจะมีเครื่องเทศเยอะอ่ะ
อืมใช่
มันจะไม่เหมือนรสชาติที่ที่ทานแถวแถวพัทยาค่ะ มันจะเป็นรสชาติอีกแบบ แบบ
ทำหน้า ทำหน้าตามีความสุขของอร่อย
เออมันมันก็ได้อยู่อะค่ะแต่ว่าพี่นิดก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับรสชาติแบบนี้ไง
เออ
เพราะเรากินในพัทยาจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาน่าจะมีวิธีต้มที่มันเข้มข้นขึ้นมากว่าเดิม
ค่ะ
เดี๋ยวกินนี้ต่อ
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปู
น้ำยาปู
อ่ะตักเนื้อปูขึ้นมา
ดูดูดู
อันนี้อะไรอ่ะ
ปูจริงๆปูปู
อ๋อปูเออเออเออปูเป็นตัวอืมปูครึ่งตัวเลยจ้ะ
ปูปู ใช่ ใส่เครื่องเทศ ใส่ทุกอย่าง แล้วชิมเลยค่ะ กินจานกินเยอะ กินทุกอย่างเยอะหมด
รสชาติ
อร่อยนะ แต่ว่าจะมีความ หวานนิดนึง
ใช่ อาหารถ้าเข้าทางเมืองจันทร์เราจะติดหวาน
ใช่ใช่อร่อยมันมันได้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีรสชาติหวานนิดนึงแล้วก็จะมีไข่ยางมะตูมให้เราลูกนึง แต่ถามว่ากินเขากันใส่ถ้าใส่พริกไม่หน่อยนี่คือโอเคเลยค่ะ
เออ
ได้เลย ลองดูลองดู พี่ลุงไม่ช่วยกินพี่นี่ก็กินคนเดียว
กินเลย
อิ่มกินแล้วก็
เดี๋ยวไปเน้นเย็นถ้าตอนนี้กินแล้วตอนเย็นจะไม่ไหวอันนี้มันต้องไปอีกหลายร้านเลยอะ
อืม รวมรวม อย่างพี่ลุงบอกค่ะ อันนี้ก็จะติดหวานนิดนึง อันนี้ก็จะมีความเข้มข้นของซอส
อืม
ซึ่งมันเป็นรสชาติแบบใหม่ต้องมาลองกันเอง เพราะว่า อันเนี้ย พี่เคยกินแต่ซอสอีกแบบหนึ่งแต่ซอสที่ความเข้มข้นของเขาเรียกเครื่องพะโล้อะเนอะ เออ พวกยาจีนอ่ะ
ไข่ไทย
มันจะแรงกว่าที่อื่น ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวกินกันต่อ เดี๋ยวคราวหน้าเราไปรีวิวที่อื่นใหม่
เดี๋ยวต้องเข้ามา
ไปซื้อขนมไหม ไป ซื้อขนมต่อ
เราจะซื้อของไปฝากผู้มีพระคุณ
อ่ะไป
พระบิดา
เดินไป พระบิดา
พระบุตรและพระจิตอาเมน
ขนมอะไรอะคะพี่ลุง
ขนมโคไข่ค่ะพ่อชอบกินพวกขนมเปี๊ยะพวกขนมหวานพ่อเป็นคนชอบกินของหวาน
อืม ตกถึงตกมาถึงลูกเลยอะ
เป็นเป็น บิดาสายหวาน
ตกมาถึงรุ่นลูกเลยทีเดียวเชียว
คือที่ได้มาเนี่ยได้พ่อมาล้วนๆเลย
พอพี่ลุงก็กินนะของหวานเหมือนกัน ไหน กินอะไร เฉพาะในปั๊มนี่ก็หมดไปห้าร้อยแล้ว ยังไม่ถึงไหนกันเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเลย
ขนมอะไรอ่ะ
เนี่ย เข้าไหมเข้าไหมต้องเข้า
ข้าวอะไร
อาอากาศดีมากเลยค่ะ ดีนะที่ไม่ตาย
อากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นใช่ไหมคะ ไหนอะร้านขนมอะ
นี่นี่
อ๋อ
อ้าว
เหรอเขารอนานไหม
ขนมเปี๊ยะมีป่ะคะอ๋อมี
มีขนม
ค่ะ
เอากล่องเดียว
อืม
แต่จะมีแค่สามไส้นะคะเผือกมันฝอย
ค่ะ
แต่แค่สามไส้
ไม่มีรวม แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ มีสามไส้ในหนึ่งกล่องอันนี้จะเป็นไส้เดียวหมดเลยค่ะ
มีสามไส้เหรอ มันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องรอทอดประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ปฏิโท หนึ่งชั่วโมงคุณลุง
อันนี้ไส้เดียวคือไส้อะไรคะ
เป็นฝอยทองล้วน มันม่วงล้วน แล้วก็เผือกล้วนค่ะ แต่ถ้า
งั้นเอารวมแหละแต่ว่าอ่ะค่ะ
สามไส้รวมหนึ่งกล่องนะคะ
จ้า เท่าไหร่คะ
โอ้ยมี
ร้อยสิบบาทค่ะ
เปี๊ยะม้วนสังขยา พายสับปะรดก็มี อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ ชิฟฟ่อนเหรอ
กินไว้ก็ เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
เก็บได้กี่วันอ่ะลูก
เก็บได้กี่วันคะ
อยู่ได้สี่วันค่ะ
โอ
ต้องแช่ตู้เย็นไหม
้
ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ
เย้ ร้อยสิบบาท
ได้แล้ว
ได้ละ
มันอร่อย รสชาติเป็นไง มันเปี๊ยะข้าวหอมอบสด
อร่อย เอ้ยเดี๋ยวไปกิน
อยากซื้อขากลับอะ
มีขากลับมีมี
ขาไปมันสองวันแล้วไง
มีมีเดี๋ยวพาไว้
อ่าโอเค ก็คืออันนี้ปั๊มสาขาอะไรอะลุง
สาขาอะไรวะ
ฮะ
วังขนาย
วังอะไรนะ
วังขนายถ้าจำไม่ผิดนะ
วังวังขนายหรือวังขนานขายน้ำตาลน่ะเหรอ
วังขนายขนายยอยักษ์อะ
อ๋อ อันนี้คะเราแค่เป็นโปรแกรมแวะนะคะ อันนี้เราแวะมาสองที่ครั้งแรกกินกาแฟครั้งที่สองมาทานข้าวนะคะ
ใช่
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือระยอง
ใช่สูตรต้นตำรับเลยนะ
ถูกต้นตำรับ
สูตรต้นตำรับที่เขาใช้พวกเอ่อเครื่องเทศเยอะๆอ่ะมันกินเข้าไปมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศ
อ่า แต่จริงจริงจริงมีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ใครที่ชอบทานอะไรที่มีกลิ่นเครื่องเทศต้องมา
เยอะพอสมควร ใช่
อ่า ต่อไปเราเดี๋ยวจะขึ้นรถนะคะ น้องจุกรูของเรา ตอนนี้เรากำลังออกจากปั๊มค่ะ
นะคะ อ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงพอดีลุงกำลังขับรถอยู่อะค่ะเดี๋ยวลุงติดต่อกลับได้ไหมคะ
แล้วเดี๋ยว ไปกันต่อนะคะ ไปค่ะ